โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้อง Revit วี ไอ พี เนาะนะครับ ก็วันนี้เป็นติวเตอร์สุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับ ก่อนเที่ยงคืนนะนะครับ ก็จะเป็นติวเตอร์ของคุณจักรนะครับ อันนี้ถามมาเชิงเชิง interior นิดๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็น facade ที่พ่วงกับภายนอกนั่นแหละนะ คือผมก็เลยเอามาทำลงในห้องนี้เลยนะครับ เป็น วี ไอ พี ไปเนาะ โอเค มาดูนิดนึงครับว่ามันเป็นยังไงเนาะตัวของไม้ระแนงตัวนี้มันจะเป็น freeform ถูกไหม แล้วก็ plane ของเขาเนี่ยมันจะ treat แบบพลิ้วๆหน่อยนะครับ ลื่นไหลเอาง่ายๆนะฮะ จริงๆถ้าเป็น plane แบบแบบลักษณะกรณีรูปบนตัวแรกเนี่ยไม่ยากนะครับ เขียนโดยการใช้ Curtain Wall ก็ได้นะครับ สามารถทำได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันง่ายๆครับ เช่นผมสร้างห้องสี่เหลี่ยมง่ายๆขึ้นมา เป็นห้องแบบแบบนี้นะครับ ง่ายเลย แล้วก็ผมอยากให้ผนังเนี่ยมัน treat นะมัน treat แบบ curve หน่อย treat curve แบบไหลลื่นนะครับ ไหลลื่น เหมือนตามรูปเลยนะอ่ะไหลลื่นเลยแบบเหมือนตามรูปเลย อันนี้ลื่นไปหน่อยนะครับ กั้นแบบนี้เลยนะคราวนี้ตัวของ floor to floor ผมจะกำหนดให้เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสองนะครับ และก็กำหนดพื้นลงไป set up พื้นลงไปนะ set up ฝ้าเพดานลงไปนะครับ ฝ้าเพดานเอาสูงถึงสามเมตรห้าสิบเลย สามจุดห้า จริงๆนี่เราทำเป็นหน่วยหน่วยเมตรอ่ะ สามจุดห้า ได้อยู่นะครับ ก็ selection ลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยอ่ะไปดูที่ไปดูทางด้านลูกด้านครับ elevation เนาะก็ไม่เกินเนาะ สามจุดห้า เพราะว่า floor to floor เป็น สี่ เมตร ถูกไหมครับ ดังนั้นเอ่อเวลาผมจะทำการดูตัวมิติของงานเนี่ยด้วย section box เนี่ยนะครับ เราก็จะได้พื้นผิวของ space นะเป็น curve แบบนี้เหมือนเหมือนในรูปแบบที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับเนาะถูกไหมเนี่ย space มันเป็นแบบนี้นะ curve curve โค้งๆแบบนี้แหละนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะ transform นะครับ ให้เป็นระแนงไม้นะครับเนาะให้เป็นระแนงไม้โดยรอบเลยนะครับ วิธีการ transform เป็นระแนงไม้อย่างแรกต้องเขียนโปรไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่ family นะไปที่ family เลือกไปที่ matrix profile นะครับ โอเค กด Open นะครับ จากนั้นเราเขียนโปรไฟล์ไปเลยครับนะ เราต้องการหน้าตัดของระแนงเท่าไหร่นะฮะ เช่น ผมต้องการหน้าตัดของระแนง กว้าง ห้าสิบ ลึก สิบ อย่างเงี้ยนะครับ ผมต้องการลึก สิบ นะครับ แล้วก็วางให้มันอยู่กลางด้วยนะ ถูกไหมครับ วางให้มันอยู่กึ่งกลางแบบนี้ด้วยนะครับ จากนั้นเซฟนะครับ เป็น Family ผมตั้งชื่อว่า Tim แล้วกันนะ Tim หนึ่ง กด into project เข้าไปนะครับ กลับไปที่ ทรี ดี เนาะ คลิกส่วนของ Architecture นะครับ แล้วก็เรียก Mullion ก่อนนะครับ Mullion ที่เราจะ set up เราจะ set up Mullion ให้เป็นลักษณะของระแนงไม้นะครับ เราเขียนเลยก็ได้ครับ ระแนงนะ ห้าสิบคูณสิบนะ ก็คือ สอง นิ้วคูณคูณ สี่ นิ้วเอาง่ายๆนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็โหลดโปรไฟล์ที่เราตั้งชื่อไว้ว่า Tim เข้ามาเห็นไหมครับ กดโอเค จากนั้นกำแพงเหล่านี้เนี่ย เราไป selection นะครับ มันจะมีด้วยกัน สาม ผืนใช่ไหม เราไป selection นะครับ ให้เป็นเอ่อ interior exterior glazing ก่อนนะครับ เป็นตรงๆกันนะ edit เข้าไปนะครับ จากนั้นให้เรา duplicate interior glazing ครับ เป็น facade กดโอเคนะครับ ส่วนที่ต้องทำต่อคือ curtain panel นะครับ ตั้งชื่อเป็น empty นะ ก็คือการถอดกระจกออกนั่นเอง empty แปลว่าว่างนะครับ จากนั้น joints เนี่ย เอา joint แบบเอ่อเป็น vertical grid นะครับ ตัว vertical grid นะ ให้เราเลือกเป็นลักษณะของเอ่อ fixed distance ก็ได้นะครับ fixed distance แล้วก็ใส่ระยะลงไปของเรามัน สิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอาจจะเอาทีหน่อยติดติดกันนะนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ประมาณนี้มีแกปหน่อยนะครับ จากนั้นแล้วก็ไปดูในส่วนของ Horizon ครับ Horizon เราไม่ใช้เลยนะ เอ่อ จริงๆจะใช้เฟรมไม่ต้องใช้ อ่ะ เอาแบบ เอ่อ รอบๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องใช้ none ไปนะ แล้วก็ vertical เนี่ย เราไปใส่เฉพาะส่วน interior นะครับ เราไปใส่นี่ก่อนเลย ตัวที่เป็น เอ่อ Mullion ระแนงที่เราตั้งชื่อไว้เห็นไหมระแนง เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เนาะ จริงๆใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ เพราะมันเป็นเฟรมเดียวกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กดโอเค นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ติดไหมเอ่ย แสดงว่าระแนงไม่ยอมนะ แป๊บหนึ่งนะ ผมตั้งอะไรผิดหรือเปล่า อ๋อ โอเค อะทำทีละผืน นะครับ vertical มันทำงานไม่ทันนะนะ ตั้งทีละผืนก็ได้ครับ ผมปรับหน่อยนะครับ ปรับ spacing ให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นี่เริ่มถี่ละ ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เอ่อ จริงๆ ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็ ก็พอดีนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วกันนะ ให้มันมีแกปหน่อย จริงๆ ควรจะแกปแค่ประมาณ ห้า มิลเนาะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อย่างนี้ดีกว่านะครับ มันจะได้ถี่หน่อยไง เหมือน เหมือน reference โอเค ไปดูใกล้ๆครับ เห็นไหม ก็จะวางถี่เหมือน reference ละ ถ้าเราปรับให้มันละเอียดกว่านี้ล่ะนะครับ ผมปรับมันละเอียดกว่านี้นิดนึงนะครับ edit เข้าไป zoom out เลือกเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลย แกปสิบ เอ่อ แกปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเซนนะครับ สิบมิล อ่า นะครับ อย่าลืม curtain wall อย่าลืมใส่เป็น empty ด้วยนะครับ เนาะ มันจะได้โชว์แต่เฉพาะตัวของ facade เพียวๆ โอเค นะครับ เรียบร้อย นะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Space แบบ Interior กันนะครับ ว่าเวลามันปรากฏอยู่ในงานเนี่ย มันปรากฏยังไงเนาะ ผมจะคืนค่า section box จริงๆ ไม่ต้องคืนก็ได้นะ ค่า section box เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ต่อเนาะ อาจจะคืนก่อนแล้วกันนะครับ โอเค นะ เอ่อ ฝ้าเพดาน ตรงบริเวณนี้นะครับ อาจจะ selection เป็น curve ไปเนาะ แต่ตรงบริเวณระแนงเนี่ย จริงๆมันก็ selection ได้นะ เดี๋ยวลองดูที่ฝ้าเพดานนิดหนึ่ง เห็นไหม มัน selection เฉพาะข้างในนะครับ เดี๋ยวเรา selection ข้างนอกเพิ่มด้วยนะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นแล้วเดี๋ยวเราลองดึงภาพ interior ดูนะครับ เอ่อ ผมจะดึง interior แบบ perspective นะฮะ อืม เห็นไหม เราก็จะเจอ curve ความโค้งนะครับ ของ facade ที่เราสร้างไว้นะครับเนาะปรับ realistic นะ คราวนี้เวลาเราดูกราฟิกอะแสงมันค่อนข้างจะมืดเห็นผลเพราะว่าแสงมันมันไม่ได้มีจากข้างหน้าฝั่งนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะจะให้ตีบเรามันดูสว่างมัน bright ขึ้นนะนะก็ใช้ section box ช่วยนะครับนะคลิกไปที่ตรงนี้ก็เปิดฝาฝั่งนี้ไปเลยถูกไหมนะครับเราลองไปดูที่ ทรี ดี สิอ๋อมันยังมันยังไม่ทำให้ ไม่เป็นไรครับ คลิกไปที่กำแพงฝั่งนี้ก็ได้นะฮะจากนั้นก็สั่งให้มัน hide ไปก่อนนะครับ สั่งให้มัน hide ไปก่อน hide แบบแว่นตาก็ได้นะเลือก hide แบบเอ่อ hide element ครับนะเนาะขอแสงจากภายนอกช่วยนิดหนึ่ง จากนั้นก็เปิดเงาดูครับนะเราเห็นว่าแสงมันสาดเข้ามาไม่เจองานใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราใช้พระอาทิตย์หมุนช่วยแล้วกันนะอ่ะมานิดเดียวนะมาไม่เยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเปิดตัวของบล็อกนะครับ ที่อยู่ด้านหลังก็ได้นะครับ ช่วยเนาะจริงๆ เดี๋ยวผมดึงจากเป็นไอตัวของมุมที่มันเป็นตัวงานด้านหน้ากับหลังเนี่ยออกก่อนนะครับ ออกก่อนได้นะ สามารถซ่อนได้ ผมซ่อนโดยการเลือกไปที่ Hide Element ก่อนนะครับ กลับไปที่ Perspective อีกทีนะครับเนาะแล้วก็ Reset Temporary ไปเลยนะครับ เปิดพระอาทิตย์ อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมดึงใหม่ ตอนที่ผมดึงกล้องเนี่ยมันมันยังไม่ได้ hide กำแพงนะครับ มันเลยจำค่าเดิมไปอาจจะดึงใหม่อ่าเห็นไหมมัน bright ขึ้น มัน bright ขึ้นนะครับ ปรับเป็น realistic เนาะโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ จะ hide ก็ hide นะ hide ก็ได้นะครับ ถ้า hide ก็คือเลือกไปที่ตัวของ hide element ได้เลยนะครับ จากนั้นลองปรับกราฟิกตรงนี้ดู ปรับเป็น Cast Shadow Show Ambient นะครับ Lighting ปรับไปเลยนะครับ แปดสิบเอ่อเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็ ยี่สิบ Apply ครับ อ่า งานมันจะ bright ขึ้นเห็นไหม งานมันจะ brightness ขึ้นเห็นไหมครับ พวกเงา พวก shadow อะไรพวกนี้มันจะออกครบเลย เนาะนะครับ ก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับในการนำเสนอชิ้นงานนะครับเนาะถ้าเกิดเราต้องการหมุน Orbit ก็ใช้ Orbit หมุนได้เลยนะครับ ถูกไหม สามารถหมุนได้เลย นะฮะ เรียบร้อย In case สำหรับซูมเข้าไปดูได้นะครับกรณีที่ in detail เราละเอียด ไหมครับ มิติของฝ้าระแนงเนาะ นะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งเนาะ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ ใช้เป็นลักษณะของ facade โค้ง curve พันขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยนะครับ ตามวอยแบบเนี้ยที่มันเป็นลักษณะของฝ้าเพดานเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแบบลักษณะนี้กันนะครับใน อี พี ต่อไปนะนะครับ อันนี้อาจจะขอติดเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับระแนง curve ที่เป็น freeform ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณคำถามนี้จากคุณจักรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ